สวัสดีครับผมอาร์มี่นะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราสอนลง mod เสื้อทีมไป วันนี้จะเป็น mod การปลดล็อก frame rate นะครับ เช่น ปกติมันจะล็อกไว้ที่ 60 ใช่ไหม ทีนี้เรามีจอ 144 144 240 เราอยากปลดล็อกให้มา 60 frame rate อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนว่าโหลดยังไง ปรับยังไงมาดูกัน อันนี้หน้าตาโปรแกรมก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่ เดี๋ยวมาสอนโหลด แต่ก่อนอื่นขอให้ดูอันนี้ก่อน สเปคเครื่องผมนะ เพื่อเป็นเปรียบเทียบกับสเปคเครื่องคุณว่าไหวไม่ไหวไง จะเป็น i7 Gen 9 นะ แรม 16 กิก การ์ดจอ RTX 3060 ตัวนี้ก็มีแรม 12 กิกของการ์ดจอ เดี๋ยวจะเปิดภาพให้ดูนะ สำหรับจอที่บ้านผมจะเป็นจอ 144 เฮิรตซ์นะครับ ก็สังเกตว่าถ้าผมปรับ High นะ จะวิ่งประมาณ 120 frame rate ซึ่งเหมือนมันจะไม่ค่อย sync กับจอนะ ผมเล่น 120 กับจอ 144 มันค่อนข้างกระตุก อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ sync กันนะ อันนี้ไม่รู้นะ เป็นเฉพาะเกมนี้ ถ้าเกมอื่นมันไม่เป็นนะเว้ย เช่นเกมอื่นปรับจอเป็น 144 นะ เกมอื่นวิ่ง 100 110 อะไรเงี้ย มันก็ไม่ lag แต่เป็นที่เกมนี้ แต่ถ้าใครคอมแรงๆก็หมดปัญหาไป การ์ดจอแรงๆ CPU แรงเหลือๆก็ปรับได้เต็มที่ ก็ลองโหลดไปปรับกันดูนะ แต่สำหรับเครื่องผมนะ ถ้าจะเอาภาพสวยด้วยแล้วก็ลื่นด้วย ผมน่าจะต้องปรับประมาณ 120 เฮิรตซ์นะ เท่าที่ลองดู เดี๋ยวเรามาดูวิธีโหลดกันดีกว่า ก็ให้เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้นะ เว็บไซต์นี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง เข้ามาเว็บไซต์นี้มันจะเป็นเหมือนกระทู้เว็บบอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ย นี่มันเขียนว่า eFootball FPS Limit and VSync Patcher ให้เราเลื่อนลงมา จะเจอคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้ eFootball FPS Limit ตรงนี้ ตรงนี้ให้กดไปเลย กดปุ๊บ ให้รอแป๊บหนึ่งจะขึ้นดาวน์โหลดละ นี่โดดมาแล้วเห็นไหม อยู่ทางขวานี่ Google Chrome เราเปิดไม่ได้นะ เพราะว่าในวิธีเขามีบอกว่าให้ Copy ไปวางที่โฟลเดอร์เกมตรงนี้ นี่ วิธีต่อมาก็คือให้เราเปิดโฟลเดอร์เกมมาโดยไปที่ เปิด Steam มาก็ได้ เปิด Steam มาแล้วก็มาหน้าคลังนี่ Library ภาษาไทยน่าจะคลัง แล้วคลิกขวาที่ eFootball เลือก Manage แล้วก็เลือก Browse Local File ตรงนี้ เป็นภาษาไทยก็เทียบตำแหน่งดูเอานะ Browse Local File เสร็จแล้วจะได้โฟลเดอร์มา โฟลเดอร์ที่อยู่เกมตรงนี้ ให้เราคัดลอกตรงนี้นะ กดคัดลอกไว้ Copy แล้วไปที่โฟลเดอร์ eFootball ข้างนี้อีกทีหนึ่ง eFootball Binary ตรงนี้ 64 บิต Win 64 แล้วก็ให้วางในนี้นะครับ กดวางในนี้ปุ๊บ วาง ทีนี้อันนี้ปิดไปได้ ให้เรากดเปิดขึ้นมา ถ้าขึ้นแบบนี้ให้กด more info นะ อันนี้เครื่องผมจะเป็น Windows 10 นะครับ Windows 11 ก็น่าจะคล้ายๆกัน กด more info ตรงนี้ แล้วก็กด run anyway ตรงนี้ หลังจากนั้นจะขึ้นหน้าโปรแกรมอย่างนี้เลย อันนี้ให้เราตั้งค่าได้เลยนะครับ ของเดิมจะเป็น default limit ใช่ไหม default limit ก็จะเป็น 60 frame rate เท่าที่เกมมันตั้งให้ ผมแนะนำให้กดตรง unlimit นะ ปุ๊บ unlimit ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กด patch ได้เลย VSync ตรงนี้เป็น on ก็ไม่ต้องไปปรับอะไร เพราะว่าสูงสุดมันจะให้แค่สมมุติจอ 114 มันก็จะดันไปที่ 144 ถ้าใครการ์ดจอแรงมากๆแล้วอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องกินทรัพยากรเครื่องมากๆผมแนะนำให้กด Unlimited FPS แล้วก็กด patch นี่ปุ๊บ แล้วก็กดปิดได้ หลังจากนี้ก็ให้เข้าเกมดูได้เลยครับผม หลังจากเข้าเกมมาแล้วเครื่องผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ดูที่มุมซ้ายบนนะ อันนี้คือเครื่องผมสเปคทำงานเต็มที่ก็ได้ประมาณ 120 นะ แต่จอเป็น 144 แต่เหมือนจอกับเกมเนี่ยมันจะไม่ค่อย sync กันเท่าไหร่นะ เพราะว่า frame rate เท่านี้แต่ว่าจอ 104 ผมเล่นแล้วมันมีบางฉากมันกระตุกอะไรเงี้ยมันไม่ smooth เต็มที่ ถ้าเกมอื่นไม่เป็นนะผมบอกไว้ บอกที่ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าเกมอื่นมันไม่เป็นมันเป็นเฉพาะเกมนี้ ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือ ปรับจอ 120 ให้เหลือ 120 เฮิร์ตซ์แล้วผมก็จะเล่นลื่นๆแบบไม่มีปัญหาเลย ก็ใครยังไงก็ไปลองปรับกันดูนะ ให้เหมาะกับเครื่องตัวเอง ใครการ์ดจอแรงๆก็สบายเลย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะ คลิปหน้าอาจจะเป็นการหาปลดล็อกทีมนะ เพราะมีคนถามว่าปลดล็อกทีมเล่นกับเพื่อนได้ไหมเดี๋ยวลองหาดูให้นะ ถ้าได้ก็จะเอามาลงให้ดูแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย